ธรรมพิทักษ์ไทยทักไทยพิทักษ์ธรรม น้อมนำธรรมะเพื่อการเมือง เพื่อประเทศไทยได้รุ่งเรือง การเมืองสีขาวเพื่อชาวประชา
พรรคไทยพิทักษ์ธรรมเบอร์ 53 เบอร์ 53 พรรคไทยพิทักษ์ธรรมเลือกพรรคใหม่เลือกคนใหม่ตั้งใจทำงานเลือกพรรคไทยพิทักษ์ธรรมเบอร์ 53 ทั่วประเทศสร้างความเป็นธรรมให้สังคมส่งต่อการเมืองบริสุทธิ์การเมืองสีขาวให้ถึงมือลูกหลานไทยเลือกพรรคไทยพิทักษ์ธรรมเบอร์ 53 เบอร์ 53 พรรคไทยพิทักษ์ธรรมมีนโยบายดูแลประชาชนคนไทยทุกช่วงวัยของอายุส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนดูแลคนชราให้อยู่ดีกินดีแก้เศรษฐกิจฐานรากเงินฝืดลดภาษีประชาชนปรับโครงสร้างหนี้ส่งเสริมสินค้าทางด้านเกษตรส่งเสริมการท่องเที่ยวหยุดการเมืองสองขั้วยุติการขัดแย้งสังคม เลือกพรรคใหม่เลือกผู้ที่จะมาบริหารประเทศใหม่เลือกพรรคไทยพิทักษ์ธรรมเบอร์ 53 เบอร์ 53
พรรคไทยพิทักษ์ธรรม การเมืองสีขาวเรามาเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมกัน
อย่าลืมอย่าพลาดในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้เข้าคูหากาเบอร์พรรค 53 เลือกพรรคไทยพิทักษ์ธรรมเบอร์ 53 เบอร์ 53 ธรรมพิทักษ์ไทย เลือกไทยพิทักษ์ธรรมเบอร์ 53 กันนะครับ
จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ไทยพิทักษ์ธรรม ธรรมพิทักษ์ไทย